สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่องพี่สปิงแท็บนะครับทุกคน ซึ่งเราจะมาทำโดมิโนส์กับหอพักกันนะทุกคนอ้าวผมจะไม่ยอมแพ้กับโดมิโนส์อีกแล้ว ผมจะไปต่อทุกคน ซึ่งนั่นแหละ ใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้เดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นั้นเราไปเริ่มกันเลยไปเริ่มทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะจัดก่อนเอาเราทุกคนเราก็ทำได้แล้วนะครับ แต่ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่ทำแบบวงกลมแบบนี้ก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากทำนะแต่ว่าผมแต่พื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะไม่พอด้วยนะทุกคน ผมขี้เกียจแหละมานั้นเรามาเลยเริ่มเลยทุกคนไปโอ้พร้อมกันเลยเย้นั้นต่อไปทุกคนเราจะมาทำหอพักกันนะทุกคน มาเริ่มกันเลย แต่ว่าผมขอตัดคลิปก่อนนะทุกคนเอาแล้วก็ทุกคนก็เสร็จแล้วนะสำหรับตึกกี่ชั้นเนี่ยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโอ้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมจะนับแค่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชั้นโหทุกคนนะถามว่ามันหอพักยังไงอ่ะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ช่างมันเถอะ แต่มันก็เหมือนนะทุกคนเหมือนหอพักแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนทุกคนเราจะมาทำอะไรกันหนึ่ง สอง สามจะดีไหมอ่ะทุกคนทุกคนเราก็ทำลายแล้วนะคนก็เป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนี่เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ